ก็สวัสดีทุกๆคนนะ วันนี้มาอยู่กับผมทัศดีนะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง mechanic ใหม่ที่จะถูกเอาเข้ามาใน Company of Heroes สามนะ แต่แน่นอนเลยว่า ตัวเกมยังอยู่ในช่วง Alpha Test นะ เพราะฉะนั้นในอนาคต mechanic ตัวนี้อาจจะถูกแก้ไขก็เป็นไปได้นะ ทีนี้เราก็มาดูกันเลยดีกว่า โดย mechanic ใหม่ที่ถูกนำเข้ามาก็คือระบบเกราะใหม่ที่จะถูก renovate ใหม่ทั้งหมดเลย โดยปกติใน Company ภาคสองเนี่ยจะมีแค่เกราะหน้ากับเกราะหลังนะ ส่วนถ้าเกิดยิงเข้าข้างก็จะเป็นโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเข้าเกราะหน้า แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เข้าเกราะหลังนะ แต่ว่าถ้า ใน Company of Heroes สามเนี่ยของเราจะปรับใหม่เลยจะมีเกราะหน้าเกราะข้างแล้วก็เกราะหลังอย่างตัวอย่างที่ผมโชว์ให้ดูเนี่ยก็จะเป็นเกราะของเชอร์แมนนะ โดยที่มีเกราะหน้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เกราะข้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า แล้วก็เกราะหลังอยู่ที่ หกสิบ นะ ซึ่งแน่นอนว่าขนาด hitbox ของตัว เกราะเนี่ยก็ผมก็จะได้ทำคร่าวๆไว้คือประมาณนี้ก็คือแบ่งตัวรถถังเนี่ยเป็นสามส่วนเลยก็คือเป็นส่วนหน้าส่วนกลางแล้วก็ส่วนหลัง โดยที่ถ้าเกิดเรายิงเข้าด้านข้างของรถถังเนี่ยก็จะทำการเกิด side armor hit นะก็คือยิงเข้าด้านข้าง ถ้าเกิดเรายิงเข้าด้านหลังเนี่ยก็จะเกิดเป็น rear armor hit นะก็คือยิงเข้าเกราะหลัง แต่ว่าแน่นอนเลยว่าถ้าเกิด projectile ของกระสุนเนี่ยยิงเข้าไปโดนแฉลบไปโดนเกราะด้านหลังของตัวรถถังนะก็จะถูกนับว่าเป็นเกราะหลังโดยทันทีนะซึ่งจะมันจะไม่เหมือนกับตัวภาคสองรวมถึงพวก อุปกรณ์ snare อย่าง Panzerfaust หรือ เอ ที Grenade ของ unit นะถ้าเกิดไป snare ถูกเกราะข้างด้านหลังก็จะเป็นการเข้าเกราะด้านหลังเช่นเดียวกันนะ ก็สำหรับวันนี้ก็พักไว้เท่านี้แล้วกันนะ เจอกันเทคต้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ว่ากันไปนะ